แล้วก็ไม่สามารถป้องกันไฟป่าได้แบบ ที่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเราประชุมกันว่าเราจะทำถนนแนวกันไฟดีกว่าก็คือเราทำเป็นถนนเป็นแนวกันไฟด้วยเนาะแล้วก็จะมี
อืม ค่ะ
ที่ใช้ประโยชน์เราสามารถไปดับไฟคือไปดูป่าดูอะไรก็สามารถได้แล้วก็จะเป็นแนวเขตด้วยอะไรด้วยนี่มันทำให้มันเป็นยั่งยืนไปเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยเราทำมาที่ผ่านมาทำมาสามปีแล้ว
ค่ะ
ระดม อ่าคนละนี้คนละน้อยปีหนึ่งก็ทำกิโลกว่าสองกิโลกว่าแล้วแต่แล้วแต่ที่งบประมาณที่จะมา
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ช่วยและมีไม่ไม่ได้ใช้คำว่างบประมาณเราใช้ที่ที่พลังที่จะทำได้
อ่าค่ะ
ก็เราก็ทำมาอยู่ที่รวมทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่น่าจะอยู่ที่สิบสิบกว่ากิโล
ค่ะ
ไอ้รอบๆทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสองกิโลที่เราเคยว่าเคยจัดนะรอบรอบหมู่บ้านทั้งหมดนะ
โอ้ค่ะ ค่ะ
แต่ที่ว่าฝั่งนี้นี่มันก็ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่สิบกว่ากิโล
อืม
แต่ตอนนี้เราทำมาประมาณสักห้าถึงหกกิโลละแล้วก็จะอยู่ที่ต้องทำต่อก็จะอยู่ที่ประมาณห้าถึงหกกิโลเราก็อยากจะทำ
ค่ะ
เสร็จๆเนาะถ้ามีคนมาช่วยแล้วดมทุนอะไรเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ
เราก็อยากจะทำถนนตรงนี้ถ้าทำถนนตรงนี้แล้วเนี่ย มีประโยชน์ก็คือหนึ่งเนี่ยเราก็อันดับแรกเลยที่สำคัญที่สุดเราป้องกันป่าได้สองฝั่ง
ค่ะ
ถ้ามาป้องกันได้เราก็สามารถขึ้นมาดับไฟสมมติว่าฝั่งนี้ไหม้เราก็มาช่วยดับไฟได้หรือว่าเราสามารถส่องส่องดูแลได้ง่ายขึ้น
ใช่ใช่
อืมค่ะ
อะไรขึ้นทางโน้นทางนี้แล้วก็ที่ผ่านมาปัญหาก็คือเวลาไฟไหม้เนี่ย คือชาวบ้านมันจะขึ้นมาตรงนี้ก็คือมัน ก่อนจะขึ้นมานี่มันมัน
ลำบาก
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 ใช่
ค่ะใช้
ก็เลยว่า
ลำบาก
เวลาด้วยไหมค่ะ
คน คนจะมาก็นอกจากมาทำแนวกันไฟแล้วเนี่ย
อืม
หลังจากแนวกันไฟแล้วนี่คนจะขึ้นมาค่อนข้างลำบากมาก
อืมค่ะ
เวลาระดมทุนหรือประกาศจะให้มาดับไฟนี้ค่อนข้างคนจะออกมาน้อย
อืม
มาบางคนนี่มาถือเที่ยงอ่ะ
โอ้ค่ะ
มาถือที่นี่นะจุดเนี้ย
ใช้เวลาสองสาม
อืม
ใช้เวลาสองสามชั่วโมงอ่ะมา
ชั่วโมง
ค่ะ
ยิ่งคนที่ไม่มีแรงก็ค่อยๆเดินมาอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
มาถือนี่ก็เที่ยงพอดีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เดินกลับไปมันก็ทำอะไรได้ไม่เยอะ
อืม อืมค่ะค่ะ
ก็เลยเราก็เนี่ยเหมือนเมื่อกี้เนี่ยเราก็คิดคิดออกมาว่าเราเสียเสียปีปีหนึ่งไปแสนไปแสนแต่มันไม่ได้เลยว่าสิบปีก็เป็นล้านแล้ว
อืมค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ยี่สิบปีก็เท่าไหร่
ค่ะ
ก็เลยว่าเราทำนี้นิดหน่อยอาจจะใช้งบไม่เยอะอะไรเงี้ยแล้วมาก็เราทำถนนเสร็จปุ๊บเพราะฉะนั้นประหยัด
อืม
ประหยัดลงมาเยอะยัดยืนด้วยอะไรเงี้ยก็เลยว่าอันนี้ เท่าที่ผมทำมาเนี่ยก็คือดีแล้วชาวบ้านก็มีความสุขเนาะทุกคนก็เห็นด้วยในกับประชาคมเนาะ
อืม ค่ะ
ก็เลยว่าอยากจะทำให้มันให้มันคือมันจบเลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วอยากจะให้เป็นโมเดลด้วยในอนาคตอาจจะให้
ค่ะ
ไม่ว่าหน่วยงานป่าไม้หน่วยงานอะไรต่างๆหรือหมู่บ้านอื่นก็จะได้ปรับใช้ด้วยอย่างเงี้ยนี่แหละแต่ว่าเราไม่ได้ทำให้ต้นไม้ตายอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็ เนี่ยก้นอย่างเงี้ยเราก็ช่องก้นอย่างเงี้ยเราก็แบกแบกเข้าไปแบกมา
อันนี้ก็จะเป็นเป็นโครงการที่ดีที่พวกเราทุกคนนะคะคิดว่า
ครับ อือฮึ
เราไม่ปฏิเสธเลยว่าเราได้รับผลกระทบจากตรงนี้ทุกปีทุกปีนะคะแล้วก็แต่ละปีก็หนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เป็นปัญหาสุขภาพที่พี่น้องในเมืองเราได้รับผลกระทบนะคะใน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 ทุกเพศทุกวัยเนาะนะคะ
ครับ ครับ
อย่างที่พ่อหลวงพูดนะคะดังนั้นก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่วันนี้เนี่ยเรามีชุมชนนะคะที่เข้มแข็งที่ช่วยกันดูแล
ครับ
ปอดของพวกเรานะคะ
ครับ
ก็เป็น หากทุกท่านนะคะอยากจะช่วยนะคะสนับสนุนนะคะตรงนี้เนี่ยก็สามารถนะคะระดมทุนคนละเล็กละน้อยก็ได้นะคะค่ะ
ครับ ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องชุมชนบ้านปากเกี๊ยะนะคะเป็นส่วนหนึ่งในการดูแล สิ่งแวดล้อมของเรานะคะค่ะ
ครับเขตป่าต้นน้ำบ้านป่ามั่วนะครับถ้าไฟป่ามาเนี่ยนะครับมันก็มีผลกระทบ หนึ่งเนี่ยมันคือทำให้น้ำแห้งภัยแล้งแล้วก็สองก็คือทำให้น้ำสกปรกนะครับ
อ๋อ
ดึงไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยต้องมาถามความชัดเจนก่อนถ้าเปิดเปิดเส้นนี้อีกนี้มันจะง่ายขึ้นไงเราไปดับไฟ
อืม ค่ะ ค่ะงั้นมีประชาคมหมู่บ้านไหมคะว่าอันตกลงใครจะต่อเส้นไหนยังไงบ้างมันจะทำเส้นทางได้
ใช่ต้องมีประชาคมหมู่บ้านใช่ใช่เราจะทำตรงไหนอะไรยังไงต้องไม่ให้มีผลกระทบต่อชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องทำ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ทำไม่ได้ไม่ใช่สุสีสุภาพเพราะหลวงชี้เอาอะไรไม่ใช่
เออ
ก็เลยเราก็ประชุมกันว่าอันนี้ก็คืนก่อนเราทำมติว่าปีนี้จะทำนี่ก่อน
ค่ะ อืม
มันมีหลายเส้นอยู่ไง
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
อันนี้ก็เส้นนี้ก็ยาวยาวมากแต่ทีนี้ผมก็อยากจะทำให้มันสะดวกที่สุดอะเพื่อป้องกันป่า
อืม ค่ะ ค่ะแต่สิ่งที่เราจะทำต่อคือเส้น
ก็คือ เส้นเส้นเขาเรียกว่าเส้นไอแนวกาไฟแค่นี้มันไม่ได้เราเรียกว่าเส้นเส้น
อืม
แค่นี้มันมันข้ามกันอยู่นะ
แนวกาไฟ เออ
อ่ะ
มันสะเก็ดไฟข้ามกันอยู่ได้อยู่
ข้ามกันอยู่ ใช่อันนี้มาข้ามได้อันนี้คือเพื่อให้มันมอเตอร์ไซค์มาสะดวกเฉยๆยังไม่มีการไฟได้อะไรสักอย่าง
อืม ค่ะ ค่ะ ทำไปแล้วส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งแล้วก็คาดว่าก็เหลืออีกเป็น
ครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งครับ
ครึ่งหนึ่งทำไปแล้วครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
เส้นนี้นะเส้นเส้นหลักเราเรียกว่าเส้นยาวอ่ะแต่ว่าเส้นถ้าจะซอยอย่างนี้ก็มีหลายเส้นอยู่
ค่ะ ค่ะเส้นยาว โอเคอันนี้เป็นค่ะ
เพราะว่าอย่างอย่างสมมติว่าเรามีเส้นคอมโบใช่ไหมแต่ว่าเห็นมันมันดอยนู้นอ่ะ
อ่า
ถ้าไหม้ตรงนั้นจริงๆอ่ะมันก็เราก็ต้องขึ้นมาอย่างเหมือนเมื่อกี้น่ะ
โอเค อ่ะเข้าใจละเอเส้นถนนหลักเนี่ยคือตอนนี้ทำมาแล้วครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งค่ะเหลืออีกครึ่งหนึ่งสักกี่กิโลคะพ่อหลวง
ครับตรง ครึ่งหนึ่ง ครับ อีกครึ่ง น่าจะอยู่สักสี่กิโลถึงห้ากิโลผมว่านะ
อ่าค่ะ
หน้าถุงใส่ มะกอก
สงสัยถ้าเปิดตู้เย็นปุ๊บเนี่ยมันก็มีของกินอยู่ข้างในใช่ไหม
ค่ะอันนี้คือส่วนหนึ่งของผลพลอยได้ของการอนุรักษ์
เข้าไปป่านี่ก็
ป่านะคะจากไฟป่าเนาะ
มาก็
เราก็จะได้
มันมีของกินเยอะแยะ
ผลไม้ป่าที่
ถ้าไม่มีเงินจริงๆอ่ะ
มีคุณค่าทางอาหารนะคะแล้วก็เป็น
ถ้าเข้ามาในป่าแล้วนี่คือไม่ต้องอดตายไง
สิ่งที่ทำให้ชุมชนเป็นแหล่งอาหารนะคะเป็นเราเรียกว่าความมั่นคงทางอาหารเนาะแล้วก็
ใช่ นี่ไป
ชุมชนก็จะได้ช่วยกันดูแลป่านะคะ
เอากอป่าเนี่ย
อันนี้มะกอกป่า ก็หลายคนอาจจะเคยเห็น
ใช่
ในเวลาทานส้มตำนะคะ
ไปนี่เราอย่างนี้แต่ก็ยังยังไม่มะขามป้อมอย่างเงี้ยนะถ้าเราโยนเขาก็จะออกทีเดียว
หรือทางเหนือกินกับน้ำพริกตาแดง ก็เพิ่มรสชาตินะคะมีวิตามินซีสูงมาก
เนี่ยปีนั้นมาเปิดแล้วไม่ไม่รู้ว่านี่จะไปรอด